สวัสดีนะครับ ทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยะรายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้าภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com นะครับ ช่องรายการดูดวงชะตานะทั้ง 12 ราศีนะครับ ประจำเดือนพฤศจิกายน 2564 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก่อนอื่นเลยนะ ก็ฝากแฟนคลับทุกคนนะครับได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่งนะครับ แล้วก็กดแชร์คลิปของอาจารย์นะเพื่อให้คนอื่นได้รับรู้ข้อมูลนะครับในการวางแผนดวงชะตาชีวิตอย่างถูกต้องตามหลักสถิตินะครับ เพราะฉะนั้นในดวงชะตาประจำในเดือนพฤศจิกายนนี้ ดวงดาวบนท้องฟ้านะครับที่มีเกณฑ์การโคจรโยกย้ายเปลี่ยนแปลง จะส่งผลดีหรือร้ายต่อดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับ โดยรวมจะเป็นอย่างไรบ้าง นะเพราะฉะนั้นนะครับอาจารย์ได้ทำคลิปดูดวงชะตาปี 2565 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนหนึ่ง เพราะฉะนั้นคุณสามารถไปติดตามนะครับในคลิปแต่ละลัคนาราศีได้เลยนะครับ ที่อาจารย์ได้โพสต์ไว้ให้นะแล้วกดแชร์คลิปต่อๆไปนะครับเพื่อเป็น บุญเป็นกุศลนะสำหรับใครที่ยัง คิดไม่ออกนะไม่รู้จะวางแผนชีวิตอย่างไรดีนะครับคุณจะได้มี ความรู้ต่างๆนะครับ แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ในดวงชะตาชีวิตของคุณได้นะวางแผนชีวิตได้นะครับ แล้วก็รอติดตามคลิปนะครับดูดวงนะปี 2565 ส่วนที่เหลือนะครับอาจารย์ยังไม่ได้พูดถึงดาวเสาร์เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่คุณรอติดตามในช่อง YouTube ของอาจารย์ได้เลยนะครับอาจจะเป็นดูดวงชะตารายวันก็ได้หรืออาจจะเป็นทำคลิปพิเศษก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็รอติดตามรับชมรับฟังได้เลยนะครับปี 2565 นี้นะครับเรตติ้งนี่กระฉูดมากเลยนะมีแฟนคลับหลายคนเข้ามาดูนะก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมาก นะครับสาธุนะถ้าใคร ดูคลิปของอาจารย์เยอะๆแชร์คลิปไปนะครับขอให้คุณสวยรวยหล่อมีเสน่ห์นะครับมีเงินมีทองไหลมาเทมาตลอดทั้งปี 2565 และตลอดไปเลยนะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับในดวงชะตาของคุณเนี่ยอิทธิพลดาวประจำตัวก็ยังอยู่ในภพวินาศนะในดวงชะตาเนี่ย ดาวประจำตัวก็เป็นดาวอังคารแล้วก็มาจากภพอริด้วยเช่นกัน นะครับตำแหน่งก็เป็นประเกษตรเป็นพินทุบาทแล้วก็เป็นอุดมเกณฑ์นะอุดมเกณฑ์หมายถึงรายได้ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีของคุณนะก็ยังมีโอกาสที่ดีเข้ามานะครับในเรื่องของธุรกรรมนะหรือนิติกรรมต่างๆของเจ้าชะตาเนี่ยให้ทำแบบค่อยเป็นค่อยไปนะหรือให้อยู่เบื้องหลังจึงจะดีกว่าออกหน้านะครับขณะเดียวกันปัญหาหรือศัตรูนะครับผู้ที่ไม่ค่อยมีความหวังดีกับเจ้าชะตาก็ไม่ค่อยมีนะหรือถ้ามีนะครับก็ไม่สามารถทำความเสียหายให้กับเจ้าชะตาได้นัก นะในดวงชะตาขณะเดียวกันนะครับเพราะความมุ่งมั่น ตั้งใจเนี่ยในบางครั้งก็อาจจะไปก้าวก่ายสิทธิส่วนบุคคลของคนอื่นไปบ้างแต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบกระเทือนถึงฐานะความเป็นอยู่ของเจ้าชะตานะครับชาวราศีพิจิก มาพูดถึงดาวต่อมาที่สำคัญเลยนะครับก็คือดาวพฤหัสบดีนะดาวพฤหัสบดีนี่เป็นเทพแห่งดาวบุญญฤทธิ์ นะครับเป็นเทพแห่งคุณงามความดีต่างๆเพราะฉะนั้นบุญกุศลต่างๆนะครับจะส่งผลให้กับชาวราศีพิจิกเนี่ยในช่วงจังหวะในเดือนนี้ตั้งแต่วันที่8พฤศจิกายนเป็นต้นไป นะครับ64เวลา 22:11 น.นะเพราะฉะนั้นดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับ ถ้าวัดที่ไหนใกล้บ้านจัดพิธีสวดรับส่งเทวดาพระพฤหัสบดีก็ให้คุณไปที่วัดใกล้บ้านได้เลยนะหรือถ้าคุณไม่สะดวกก็ให้จัดพิธีที่บ้านเล็กๆไม่ต้องใหญ่มาก นะครับให้จัดที่โต๊ะหมู่บูชาพระที่หิ้งพระของคุณได้ก็ถือว่าเป็นมงคลนะไม่จำเป็นที่ต้องมาตั้งโต๊ะหมู่แยกต่างหากให้มันวุ่นวายสับสน นะครับหิ้งพระที่บ้านก็เปรียบเสมือนเป็นสถานที่ที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดนะครับสามารถติดต่อไปถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะทุกสวรรค์ ทุกภพภูมิได้ก็ถือว่าเป็นมงคล นะครับชาวราศีพิจิก ก็คือให้เน้นนะครับผลไม้19ผล นะอาจจะเป็นส้มก็ได้นะก็ถือว่าเป็นมงคลธูป19 ดอกนะครับพอคุณเตรียมอุปกรณ์อะไรเรียบร้อยแล้วนะครับก็ให้คุณจุดธูป19 ดอกนะแล้วก็ตั้งนะโม3จบนะครับแล้วก็ให้สวดพระคาถาบทนี้นะอิติปิโสภควาพระพฤหัสบดีจะมัสมิงจะพุทธคุณังจะธรรมคุณังจะสังฆังคุณัง สัพพทุกขังสัพพพยันสัพพโรคังวิวัชเยสัพพะราพังพระวันตุเมนะครับให้คุณสวดพระคาถาบทนี้19จบ พอเสร็จแล้วให้คุณสวด ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานนะครับข้าพเจ้าขอทิศบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สร้างข้ามชาติข้ามภพจนถึงปัจจุบัน ขอทิศบุญกุศลนี้ขอถวายแด่องค์เทวดาพระพฤหัสบดี ขอให้มงคลบุญนี้จงเป็นกำลังบุญที่หนุนนำให้ท่านมีบารมีสูงยิ่งยิ่งขึ้นไปและจงแผ่กำลังเทวานุภาพมาคุ้มครองพิทักษ์รักษาประทานพรโชคลาภให้กับข้าพเจ้านะคุณก็บอกชื่อท่านไปนะแล้วก็ให้คุณขอพรได้เลยก็ถือว่าเป็นมงคลดีในดวงชะตานะครับในช่วงจังหวะระยะเวลา6เดือนนี้ชาวราศีพิจิก คุณจะมีเสน่ห์ดึงดูดร้ายกาจ มากกว่า12ราศีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงนี้พยายามคิดดีทำดีพูดดีเข้าไว้เป็นมงคล ถือว่าการเงินของเจ้าชะตาเนี่ยจะหมดเปลืองไปกับค่าใช้จ่ายภายในบ้านภายในครอบครัวเป็นส่วนใหญ่ นะครับขณะเดียวกันบุตรหรือบริวารก็มักจะใส่ใจครอบครัวดีนะครับอยู่ติดบ้าน นะส่งผลให้เจ้าชะตาเนี่ยมีเสน่ห์เป็นที่สนใจในสังคม ทั่วไปดีขึ้น นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะบุญกุศลคุณมาแล้ว คุณลุยได้เลย นะครับเพราะฉะนั้นการโคจรดาวพฤหัสบดีเนี่ยเดี๋ยวอาจารย์ก็จะบอกให้อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับ ดวงในช่วงนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยยังไม่ได้เสิร์ชไปไหนไกลมากนัก นะก็ ยังตั้งแต่8พฤศจิกายนนะครับจนถึงวันที่8ธันวาคมนะ ก็ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะครับเดี๋ยวพอช่วง เดือนธันวาคมจะค่อยว่ากันแต่ช่วงนี้ดาวพฤหัสบดีส่งผลที่ดีกับชาวราศีพิจิกแน่นอนนะครับในเรื่องของการเก็บอารมณ์ความรู้สึกได้ดีแล้วก็ในเรื่องของการงานการเงินความรักสิ่งที่ดีๆก็จะตามเข้ามาด้วยนะครับ มาดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระอาทิตย์ดาวพระอาทิตย์นี้จะย้ายราศีนะครับในวันที่17พฤศจิกายน64เวลา 02:41 น.นะเพราะฉะนั้นดาวพระอาทิตย์นี้เป็นดาวเจ้าเรือนภพกัมมะก็มากุมลัคนานะครับก็หมายถึงการงานน่ะจะเป็นฝ่ายที่มาหาชาวราศีพิจิก นะครับในดวงชะตาแต่อาทิตย์นั้นตกน้ำเพราะในช่วงนี้เนี่ยคุณอาจจะทำคุณคนไม่ค่อยขึ้น นะครับหรือถ้าคุณคิดว่าถ้าคุณจะช่วยเหลือใครก็แล้วแต่โดยไม่หวังผลสิ่งตอบแทนใดๆ นะครับนะไม่หวังสิ่งตอบแทนนะแต่หวังในเรื่องของบุญกุศลก็สามารถทำได้ ก็ถือว่าเป็นมงคลในดวงชะตานะครับ ในเรื่องของงานเนี่ยถือว่าจะมีงานเข้ามาให้รับผิดชอบนะครับ หรือมีงานเข้ามาตลอด ขณะเดียวกันชาวราศีพิจิกนะครับ ดวงคุณก็จะเป็นคนที่ถ่อมตน ไม่มีความทะเยอทะยานอะไรมากนักนะ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็คิดดีทำดีพูดดีเข้าไว้ จะประสบผลความสำเร็จนะครับ มีงานเข้ามาดีอยู่แล้วนะ ดีกว่าไม่มีงานทำนะครับ ในช่วงนี้ถ้ามีงานอะไรเข้ามาเนี่ย ให้คุณทำไปก่อนดีที่สุดนะของชาวราศีพิจิกนะครับ และดาวอาทิตย์ก็เล็งกับดาวพระราหู เพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณก็ต้องระมัดระวังนิดนึง อาจจะมีคนคอยมาขัดแข้งขัดขาคุณด้วยเช่นกัน หรือขัดลาภขัดยศ บางคนก็อาจจะถูกตัดหน้างานไปด้วยนะครับ ต้องระวังศัตรูด้วยนะ ชาวราศีพิจิก นะครับ ช่วงนี้เนี่ยคุณจะเป็นคนที่ปากกับใจตรงกันนะ ชาวราศีพิจิก เป็นคนที่หยิ่งด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ คำพูดต้องระวังนิดนึง <laughs> อาจจะมีโทสะบ้างนะ ต่อมามาพูดถึงดาวพุธนะครับ ดาวพุธนี่ก็จะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วในวันที่ 17 พฤศจิกายน 64 เวลา 15:15 น.พุธเสริฐเข้ามากุมลัคนาชาวราศีพิจิกด้วยเช่นกันนะ เพราะฉะนั้นดาวพุธเนี้ยนะเป็นดาวเจริญภพมรณะและลาภะ นะครับ ถือว่าสุขภาพร่างกายของเจ้าชะตาเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีนัก นะ แต่ก็มักจะได้รับสิ่งที่ดีนะครับ หรือมีโชคลาภเข้ามาอยู่เป็นประจำ แหมดีมากนะ เพราะฉะนั้นดาวพุธกุมลักนี้ เอางี้ เอาในเรื่องของความเสียหายก่อน นะ ในดวงชะตาของคุณเนี่ยนะครับ ในเรื่องของสุขภาพต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะ แต่ในเรื่องของโชคลาภคุณมาอยู่แล้ว ในช่วงนี้นะครับ ถ้าคุณอยู่แห่งหนตำบลไหนก็แล้วแต่ ถ้ามีคนเดินถือลอตเตอรี่มานะถือมาขายนะ คนขายลอตเตอรี่เนี่ย ให้คุณซื้อเลย นั่นแหละคือโชคลาภมาหาคุณ คุณไม่จำเป็นต้องเดินทางไปแสวงหาโชคลาภ นะครับ ให้คุณอยู่ที่อยู่ตรงไหนตรงนั้น นะตนุเป็นวินาศเนี่ย คุณจำไว้คุณต้องอยู่เบื้องหลังถึงจะดี นะครับ อยู่เบื้องหลังนะ แบบเงียบๆนะ ลับๆ ถือว่าเป็นมงคล ถ้ามีลอตเตอรี่มาคุณซื้อเลย คุณมีโอกาสที่จะมีโชคลาภอย่างไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วยเช่นกัน นะ ของชาวราศีพิจิกนะครับ และร่วมดาว พุธร่วมอาทิตย์กลุ่มรัก คุณก็มักจะเป็นคนที่ใจอ่อนชอบช่วยเหลือคนด้วยเช่นกัน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหาอุปสรรคอะไรก็แต่ หรือมีในเรื่องของคดีความ คุณจำไว้จะต้องพูดคุยด้วยเหตุด้วยผลเข้าไว้ดีที่สุด นะครับ เหตุผลวิชาการหลักการนักแก้ไขปัญหาที่ดี จะทำให้คุณประสบผลความสำเร็จผ่านอุปสรรคทั้งปวง เป็นมงคล ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนส่งเสริมชาวราศีพิจิกด้วยเช่นกันนะครับ ถึงแม้ว่าคุณจะมีในเรื่องของคดีความอะไรก็แล้วแต่นะ การเซ็นสัญญานะครับ ต้องอ่านก่อนเซ็น อันเนี้ยสำคัญด้วยของชาวราศีพิจิกนะครับ อันนี้ต่อมามาพูดถึงในเรื่องของพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะในดวงชะตาเนี่ยพระจันทร์จะดับนะครับในวันที่ 5 พฤศจิกายน 64 เวลา 4:04 น.ดับอยู่ที่ราศีตุล ในภพวินาศเพราะฉะนั้นความเสียหายต่างๆต้องระมัดระวังให้มากโดยเฉพาะในเรื่องของชื่อเสียงและเครดิตอาจเสียหายนะครับ และพระจันทร์ก็จะเพ็ญ นะพระจันทร์เพ็ญเนี่ยในวันที่ 19 พฤศจิกายน 64 เวลา 15:55 น.พระจันทร์เพ็ญอยู่ที่ ราศีพฤษภในภพปัตตนิ นะครับก็ถือว่าในเรื่องของความรักคู่สัญญาเจรจาตกลงต่างๆถือว่าจะมีโชคลาภมีโอกาสที่ดีเข้ามานะของชาวราศีพิจิก นะครับ โอเคนะอันนี้ครบแล้วของชาวราศีพิจิกนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยดวงคุณจะค่อยๆดีขึ้น นะครับทำอะไรก็โดยความไม่ประมาทละเอียดรอบคอบ นะในด้านของการเงินการทองก็ยังมีโอกาสที่ดีนะครับ ถ้ายิ่งปีหน้า 65 นะคุณยิ่งรวย ชาวราศีพิจิกปี 65 คุณยิ่งรวยครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนี้อาจจะเป็นในช่วงก่อร่างสร้างตัวหรือเป็นการบุกเบิกการลงทุนแล้วคุณก็ไปเก็บเกี่ยวแสวงหาผลกำไรกลับเข้ามาอย่างเนื้อเน้นๆเลยของชาวราศีพิจิกนะครับ โอเคอันนี้ครบแล้วนะก็ถ้าท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาอาจารย์หรือจะอัปเดตดวงนะก็ติดต่อมาได้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ